เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าเป็นอันนี้เป็นสำรับใหม่เนาะที่ไม่ค่อยได้ใช้ น่าจะใช้ประมาณแบบ สองสาม ครั้งได้มั้ง มันจะค่อนข้างแบบ ตรงไหม มาดูกันซิ เอาสลับไพ่ เออ อ่ะ ขอสับอีกรอบหนึ่งกัน ถ้ามันใช่ ก็ขอให้ ออกมาอีกรอบแล้วกันนะจ๊ะ ไพ่ขึ้นว่ายูนิคอร์นอะ มันเป็น ความหวังอิสระ การ healing แบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นแบบที่มัน เราไม่คิดว่ามันจะเกิดอะ เดี๋ยวมันจะเกิดแล้ว ขอบคุณสำหรับ energy มากๆเลยนะคะ อ่ะ ขอแค่เราเชื่อในตัวเองอะว่ามันจะเกิด เดี๋ยวมันเกิดแน่ๆ อืม ตัวอะไรที่เราปรารถนาทุกอย่างอะ ให้เราอะพยายามนึกถึงมัน คิดมัน ถ้าเป็นทางจิตวิทยาก็คือการ manifest นั่นแหละประมาณนั้น คิดอะไรก็ได้แบบนั้นนะคะคุณจุ๋ย ไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ เอ้ย เชี่ย ทางใน ทางใน อ่า แอปแดง แล้วก็ทั้งใน ต่อต่อเนาะ เอ่อ ไพ่บอกว่าให้เปิดใจ แล้วก็ เติบโตไปกับสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ไพ่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหา อะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังแบบแก้ไขอะไรมันไม่ได้อะ เดี๋ยวมันจะเจอทางออก ขอให้มั่นใจในตัวเอง แล้วก็คิดเสมอว่า สุดท้ายแล้วว่าทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมันเนาะ แล้วก็ให้ตัวเองฟื้นฟู แล้วก็เหมือนกับคุยกับตัวเองเยอะๆ สวัสดีค่ะน้องดาวนี่ ใช่ค่ะ ดูแลแล้ว ใช่ เมื่อกี้เป็นคำถามแล้วก็ดูแล ตอนนี้ดูแลแล้วนะทุกคน ไพ่บอกว่าให้ ให้ ให้เหมือนทุกๆคนที่เข้ามาในเนี้ย มัก มักจะมีสัญชาตญาณเสมอ ให้ฟังสิ่งสิ่งนั้น แล้วมั่นใจในตัวเองนะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ อุ๊ย ไพ่คิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยโดนเอาเปรียบ อะไรก็แล้วแต่ที่เรารอคอยอ่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นประสบความสำเร็จ บางคนรอผลสอบ บางคนรอการตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนรอคำตอบ รอตอบงานก็ได้ บางคนรอวีซ่า รอ รออะไรพวกเนี้ยที่มันต้องรออ่ะ เดี๋ยวมันจะได้นะ อืม เหมือนเราคิดว่ามันไม่ได้แต่มันจะได้เนี่ย The Flower ขึ้นมานะคะ สุดท้ายแล้วว่าหลังจากนี้ไปหลังจากที่เจอคลิปนี้เวลานี้เนาะ ไพ่อะมันขึ้นว่า เหมือนเราจะมีความสุขแบบล้นเอ่อออกมาจากลูกตาเลยประมาณนั้น ค่ะไม่อยากให้ทุกคนเครียดกันนะ ประมาณนี้นะคะ เฮ้ยทุกคนถามจริง ใช่ปะเนี่ย ไพ่บอกว่าถ้าใครหวังเรื่องโกนะคะ success มีเป้าหมายเอาไว้หรือเป็นเรื่องเงินน่ะ สำเร็จแน่ๆ จริงๆอะตัวเราเองอะถ้าไม่เชื่อนะ ให้ไปดูได้ว่าช่วงนี้อาจจะเห็นเลขสองสองสองบ่อยๆสามสองก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ เลขเอ่อหนึ่งสามหนึ่งสามเลขเลขกระจกอะค่ะ ที่มันสะท้อนกันอะไรประมาณเนี้ย เป็นไปได้นะ ไพ่บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาพยายามที่จะสื่อกับทุกคนที่เห็นคลิปนี้เวลานี้เนาะ ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง บางคนอาจจะซับซ้อนหน่อย ถ้าเป็นคนดื้อนะ ถ้าเป็นเด็กดื้อก็จะประมาณแบบ มันจะมีสิ่งสิ่งนี้เราจะเห็นแบบเว็บแบบเลขละเอะแต่มันจะไม่ใช่คนคนนี้ที่เราต้องทำด้วย แต่มันจะเป็นอีก เหมือนกับ second แบบว่าเขาเรียกว่า second choice ที่สองอะประมาณนั้น อืมบางคนในนี้เป็นเด็กดื้อเนาะ แบบ เป็นเป็นเด็กดื้ออะ เหมือนกับไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ต้องมีอะไรมาพิสูจน์มีอะไรมาพูฟอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเวนะมันก็จะซับซ้อนหน่อย อ่า ทีนี้ถ้าอยากบอกอะไรอีก ขอดูหน่อยสิ ขอดูไพ่สามใบนะคะทุกคน ขอดูไพ่สามใบค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไร นี่ก็เป็นไพ่ใหม่เหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้เพราะสับยาก สวัสดีทุกคนเลยนะ อุ๊ย ไพ่บอกว่า ตัดสินใจสักที เธอแบบเป็น The King นะอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างอ่ะ มัน ต่อให้เรื่องมันจะดู pattern เดิมๆเหมือนเดิม บางคนเห็นเลขแปดแปดก็ได้เหมือนกันนะคะ เลขแปดแปดจะเป็นเลขที่เหมือนกับว่า คอยไม่ว่าจะเป็นสัญญาณแบตหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีเลขเกี่ยวกับแปดแปด เจ็ดเจ็ด อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นสัญญาณเตือนว่าพี่ เอ่อ ชีวิตพี่ว่ะ ชีวิต คุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้น อะไรที่เคย เป็นอะไรที่เคยได้อะไรที่เคยแบบเจอเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปบางคนเห็นเลขหกหกด้วย เอ้า ไพ่ขึ้นปิดได้ไงทุกคน เอ้า ชิบหายเวอร์ อ่ะทุกคนแป๊บนึงนะคะสำหรับคนใน แอปแดงเนาะ ดูดูกันอยู่ก็หลุดไปเลยจ้ะ งงเหมือนกัน อ้าวมาทุกคนเข้ามาใหม่ อุ๊ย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  อ่ะพี่ค่ะเพื่อนๆใน YouTube เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงขอเคลียร์ อ่าในแอป อ่าดำแป๊บนึง อ่า โอเค มา ทีนี้นะคะ ทุกคนบอกว่าให้มั่นใจไปเลย เมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้เนาะทุกคนอ่ะเป็น The King นะคะ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไปเลยค่ะ บางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ control ได้ก็ให้จัดการไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะบางอย่างที่มันแบบทำอะไรไม่ได้ก็ให้ปล่อยไป เดี๋ยวสุดท้ายแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้แบบสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเองแล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกเลยว่าถ้ามันเคยมีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกนึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆอ่ะเดี๋ยวมันจะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากไพ่บอกว่าตอนนี้มันเป็นถึงเวลาของทางแยกแล้วที่พี่ต้องเลือกเนาะบางคนอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วก็ได้นะคะ ไพ่มันบอกว่ามันคือการผจญภัยครั้งใหม่ Explore เหรอ อืม ใช่ บางอย่างที่พี่ตัดสินใจนะตอนนี้ มันอาจจะดูเหมือนมีปัญหาหรือมองไม่เห็นอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าบางคนเห็นเลขสามสามด้วยนะ สิ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่อยู่กับพี่ไปอีกนาน ถามว่าดีไหม ไพ่บอกว่ามีใครบางคนอาจจะได้เจอคู่ เจอทีมเวิร์ก เจอคู่บุญคู่บารมีคู่ทำงาน ต้องตัดสินใจอะ มันต้องตัดสินใจแล้วแหละ ว่าจะยอมรับ ความช่วยเหลือนี้ไหม บางคนอาจจะมีการยื่นโอกาส ยื่นขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาก็ได้เหมือนกัน ไพ่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นสิ่งที่ต้องพี่ต้อง เอ่อ ทุกๆคนต้องการเข้าไปในมือแล้ว วันนี้ต้องการจะรับมันจริงๆหรือเปล่า มาเพราะกับอุปสรรค มีบางสิ่งไม่เหมือนกับสิ่งที่เห็น มีบางสิ่งแอบซ่อนเอาไว้ อืม มีบาง บางคนอาจจะซ่อนตัวเองจาก การมีตัวตนจริงๆของตัวเองก็ได้ หมายความว่ามีใครบางคนไม่ยอมทำตามความรู้จักหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ย พยายามเป็นอีกคนนึงเพื่อที่จะให้อีกคนนึงชอบหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ เออ ไพ่บอกว่าบางทีเราคิดเยอะคิดมากไปเองอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ในกรณีของการเป็นความรักหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม เขาอะไรบางอย่างที่มันเป็น inspiration ตัวคุณตัวเขาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นไอ้มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ไพ่บอกว่าไม่ต้อง control มากบางอย่างก็ปล่อยอะไรที่มันทำได้ทำเลยอะไรที่มันทำไม่ได้ก็ปล่อยไปสุดท้ายแล้วว่าเดี๋ยวมันเห็นเอง ไพ่บอกว่าบางอย่างที่กำลังประสบความสำเร็จอะมันอุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับโดนัทนะคะโดนัทมีอะไรไหม ดู yes no หรอโอ๊ยถามได้เลยค่ะถามพิมพ์คำถามออกมาได้เลยเดี๋ยวฟ้าอ่านให้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ถามว่าเฮ้ยจะได้เจอเนื้อคู่จริงๆเดี๋ยวแชมเปี้ยนขึ้นทุกคน หู energy ดีเวอร์เนี่ย Wheel of Fortune มันขึ้นมาแล้วว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องปกป้องไม่ต้องปกป้องตัวเองเนาะเนี่ย Queen ก็ขึ้นเหมือนกัน ไพ่บอกว่าไม่ต้องปกป้องตัวเองค่ะจักรวาลปกป้องแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องแล้วเนาะไม่ต้องปกซ้ำเดี๋ยวจะไม่เจอกันพอดีเนื้อคงเนื้อคู่ ประมาณนี้ อืมอืมอืม ขอดูไพ่ยิปซีหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไร อืม โอเคสวัสดีค่ะไพ่ทาโร่ดีนะมีปู่ อ๋อขนมใช่ปะ ขอโทษนะไม่ได้อ่านเลย sorry โอเค อ่า ถามถึงหนุ่มอินเดีย จบจริงไหมคะอ่ะขอเบรกแป๊บนึงนะคะพอดีว่ามีคนส่งของขวัญให้เนาะ กลับคืนดีไหม โอเคแป๊บนึงนะ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงแรนดอมนะ ถ้าเอ่อ น้องเฟิร์สพี่รบกวนนิดนึงนะคะว่า รายละเอียดจะเป็นตามนี้เลยที่โปะหน้าพี่อยู่ตรงนี้นะคะน้องเฟิร์ส พี่แนนขาแป๊บนึงนะคะ พี่แนนได้กลับมา ใช่แต่อาจจะไม่ได้มีความสุขเท่าเดิมนะอืม ให้ลดความเป็นแม่ดูหน่อย แล้วก็ให้โอกาสเขาได้เอื้อเฟื้อหมายถึงว่าแบบ คือให้โอกาสเขาได้ทำอะไรร่วมกันอะทำอะไรร่วมกันมากขึ้นเลยแบบเนี้ยถามว่าพี่ไม่ต้องกลัวว่าเอาอยู่ไหมพี่เอาอยู่เขารักพี่แหละแต่ว่า เร็วๆนี้จะเกิดขึ้นแต่ในระหว่างที่เขากลับมาอาจจะมีคนอีกคนนึงเข้ามาด้วยก็ได้เหมือนกัน แต่ถามว่า ไพ่บอกประมาณนี้ อืมเอ้า อ่าประมาณนี้ค่ะพี่แนน บอกว่าตอบสั้นเนาะแต่ก็ไม่สั้นตลอด งงมากสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะทุกคนโอเคเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับแรนดอมในวันนี้นะ ดูซิดูซิ เจ็บคอมากเลยทุกคน ไพ่ขึ้นว่า อืม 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 อะ มันมีอะไรบางอย่างที่เราแบบ อาจจะทำเละไปแล้วก็ได้อะ บางอย่าง ในอดีตตอนที่เราแบบยังเด็กกว่านี้อะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องความรัก การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเป็นที่รัก เพราะเหมือนตอนนั้นเราน่าจะโลภเกิน หรือมีอะไรบางอย่างที่เราแบบเอาแต่ตัวเองเกินไปอะไรก็ได้เหมือนกันนะ แต่ไพ่บอกว่าไอ้ความสิ่งนั้นที่มันผิดพลาดอะมันจบไปแล้ว ไพ่บอกอยากให้เราเรียนรู้จากสิ่งสิ่งนั้นน่ะ อืม มัน มันจบแล้วอะค่ะ ใช่ บางอย่างอาจจะมีใครบางคนเก่าๆ มีโอกาสเก่าๆ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้กลับเข้ามาอีกนะคะ แต่มันจะมาในเวที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นคิดใหม่ ไพ่บอกว่าวันนี้คุณไม่ได้เป็นเด็กคนนั้นอีกต่อไปแล้ว คุณเติบโตแล้ว คุณมีทุกอย่างแล้ว คุณมีความรู้ คุณมีทุกอย่างในสายงานอาชีพนี้ หรือในความรักคุณก็เป็นคนที่พร้อมที่จะมีความรักกับใครสักคนแล้วค่ะ ไม่ต้องรู้สึกขาดแล้ว ไพ่บอกว่า Eight of Cups นะคะ มันจะมีให้คุณน่ะยื่น ยื่นโอกาสทางความรักไปเลย มันสว่างมากๆ นี่สว่างมากๆทุกคน เห็นปะ ไพ่ The Sun ขึ้นมานะ อุ๊ย บางคนมีการร่วมโปรเจกต์ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยกันด้วยอะ บางคนมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะมีการทำงานใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย คือไพ่มันดีมากอะ เออ เหมือนคุณมีประสบการณ์ไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก บางคนช่วงนี้อาจจะแบบดื่มเยอะคิดเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ หรือความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ไพ่บอกว่าทำเลย มันดีจริงๆ บางคนจะมีการกลับไปหาหรอ การเลือกไม่ได้ บางคนมีคนเก่าสองคนกลับมา แล้วเลือกไม่ได้ว่าจะเอาทางไหน บางคนมีเรื่องงานด้วย เออ แล้วคุณก็เลยแบบ ตอนแรกก็เหมือนกับคุยดีทั้งคู่อะ ไปไม่สุดสักทาง ครึ่งๆกลางๆอะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะเห็นเลขสามสามซ้ำๆก็ได้เหมือนกันนะคะ Energy ในที่นี้เนาะ แต่ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้ว เอ่อ ตัดสินใจที่จะ ตื่นจากฝันร้ายเหรอ จากการแบบกลัวการไม่โดนยอมรับ เพิ่งตัดสินใจได้เลยอะ อืม แล้วก็ขอแบบ ทำอะไรใหม่ๆ บางคนมีการเริ่มงานใหม่ เรียนรู้อะไรใหม่ก็ได้ ขออีกใบได้ปะ สับสน เออ ใช่ แต่ก็ยังมีนิสัยไม่ดีอยู่นะ นิสัยไม่ดี ขอดูซิ นิสัยไม่ดีแหละ The Devil มันขึ้น บางคนเป็นการต้องการได้รับ บางคนมีอะ ชอบเดี่ยว ชอบดื่ม ชอบเที่ยว อยู่อะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ อุ๊ย คืออะไรอ่ะ คือชอบเขามากเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นความรักอ่ะ ใครที่เป็นแบบ อืม ชอบเขามากเลย เห็นเขาเป็นโอกาสสุดๆ แต่แบบไม่ได้แสดงออกไป เพราะว่ากลัวว่ามันจะเจ็บ มัวแต่ไปมองอะไรที่มันน่าจะมีเคยทะเลาะกันเปล่า อืม ไพ่บอกสว่าง ไม่ต้องคิดอะ ไพ่คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาเหรอ โอ้ยไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ไหมอะ เออ เขาก็ใจดีออกตลอดน่ะ อ๋อ เออ มันเป็น Wheel of Fortune ตัวเขาเก่งด้วย ใช่ปะ ตัวเราก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจเหรอ ประมาณนี้ เออ ไม่เป็นไร เขาก็เก่งเหมือนกัน เขาไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้น เขาไม่ได้คิดเยอะคิดมากขนาดนั้น ถามว่าเขาคิดยังไง คิดเหมือนกัน แต่ว่าเขาคิดดีกว่า เขาคิดว่า เออ เขาก็ทำในสิ่งที่เขาทำดีอะ เขาไม่ได้คิดอะไรซีเรียส ไม่ได้คิดแบบ บางคนเห็นเลขสี่สี่ซ้ำๆก็ได้นะ เขาไม่ได้คิดแบบว่า อุ๊ย ต้องมาเก่ง ต้องการคนเก่งนู่นนี่นั่นอะไร ไม่ ไม่ใช่ พี่พรทิพย์สวัสดีค่ะ พี่พรทิพย์ส่งอะไรให้หนู กุหลาบหรือเปล่า โอเค อ่านต่อแล้วนะ เรื่องนี้อาจจะมีเรื่องเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ บางคนมีเลขห้า เลขสิบ เลขสาม เลขเก้า เลขสี่ ประมาณนี้นะ เออ ไพ่บอกเนี่ย เร็วๆเนี้ย มันต้องตัดสินใจแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม บางคนมีเลขสิบสี่ด้วย ตัวคุณจะเลือก อ่า มีบางอย่างที่คุณตัดสินใจไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้บอกใคร The Magician เป็นความลับ เป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ได้นะ เออ เอ๊ะ บางคนมีเรื่องโอกาสทางการงานใหม่ๆ หรือมีเรื่องวีซ่าเปล่า ใครรอวีซ่าไหม ใครรอเอกสารอะไรเกี่ยวกับการเดินทางอะ ไพ่มันขึ้นว่าแบบมันได้นะเนี่ย เนี่ยภายในหนึ่งเดือนนี้เลยอะ ไม่เกินนี้อะ หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งสัปดาห์ บางคนเห็นเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งซ้ำๆก็ได้เหมือนกันนะ ใช่ เห็นเลขหนึ่งหนึ่งซ้ำๆ ตัวเลขนี้คือบางคนเห็นหนึ่งสี่ตัว บางคนเห็นเลขหนึ่งสองตัว เร็วๆนี้จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอน บางคนใครรอวีซ่าอยู่ผ่าน ใครรองานอยู่ได้ ใครทำอะไรอยู่ได้ ตั้งสติก่อนสตาร์ทหน่อย อืม อ่า รบกวนไปทาง อ่า แอปดำได้ไหมเอ่ย น้องตัวทีอะไรแบบเนี้ย ใช่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง random ค่ะ เอ่อ ตั้งสติอย่าคิดเยอะคิดมาก มันเป็นไปได้ เดี๋ยวมันมีการ union มีอะไรกลับมา ของบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่เสมอเนาะ หมายถึงบางอย่าง อันเก่ามันก็ดี โอ้ยเป็นคู่กันแน่ๆเลยอะ กับคนที่คิดถึงอยู่อะ ทุกคน energy อะ พี่หยอย พี่หยอยใส่ พี่หยอยให้อะไรหนูมา พี่หยอยพิมพ์บอกหนูหน่อยได้ไหมคะ เนี่ยแกสิบถ้วยอะ ใครรอเนื้อคู่ได้เจอแน่นอนเนื้อคู่เลย การเงินก็คือแบบเต็มเท่าที่แกทำได้ตามความสามารถ เร็วๆนี้อาจจะมีการเดินทางหรือขยับขยายเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือเรื่องงานนะคะ ถ้าใครหวังไว้ อุ๊ย บางคนได้เจอคนรัก The Lover ได้เจอเนื้อคู่จริง จริงแก ไพ่แกขึ้นมาตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน ใบเดียวกัน ตอนนี้อาจจะมีการแบบไกลกันอยู่ แต่ไม่เกินหนึ่งสองสาม สามอาทิตย์ สามเดือนช้าสุดไม่เกินนี้ มาแน่ บางคนหนึ่งเดือนด้วยซ้ำ เออ เดี๋ยวเขาจะมาพยายามในความสัมพันธ์บางคนมีการแบบอยากมอบของขวัญหรืออะไรให้ด้วยนะ เอ้ย เออ อะไรที่แกรู้สึกขาดเขาจะมาเติมเต็ม บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะหรืออะไรช้อปปิ้งเยอะเปล่า เขาจะมาพาไปช้อปปิ้ง เออ เขาเป็นคนใจดี อาจจะเป็นคนแบบดื่มได้สูบบุหรี่ได้ชอบเที่ยวกลางคืนอะไรแบบเนี้ย เป็นคนสายเดียวกันเหรอหรือไง คือเป็นคนสองบุคลิกอะ เอาจริงเอาจังก็ได้เหมือนกัน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปอะไรแบบเนี้ย หรือว่าตัวเขาเป็นคนชอบตีกับตัวเองก็ได้ หรือแกช่วงนี้ตีกับตัวเองก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยเนี่ยแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดเป็นขึ้นสองรอบจ้า พี่จ๋า ยืนยันแล้วจ้าว่าใช่ ของจริง แกถ้าแกทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินแกจะโดดเด่นมากช่วงนี้ The Tower มันจะมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ตอนนั้นแกอาจจะยังแบบ มันหยุดนิ่งอะ เมื่อไหร่ที่การที่แกหยุดนิ่งแล้วเห็นปัญหาทั้งหมดที่มีหรืออะไรแบบเนี้ย เฉิดฉายจ้ะ อืม จังหวะไพ่บอกว่าจังหวะที่จะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรบางอย่างที่แบบแกอาจจะทะเลาะกับคนรักก็ได้มีการนิ่งเงียบไปกับคนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่งสวย fierce หรือแบบหน้าตาดีอะไรแบบเนี้ย แล้วช่วงนั้นเหมือนชีวิตมันมีอะไรเข้ามาเยอะแล้วไม่เป็นอย่างที่ฝันอะ นั่นแหละคือการเริ่มต้นใหม่ของแกให้ยอมรับมันซะ โอ๊ยแกเอ้ยได้เจอเนื้อคู่ ใครมีแฟนโดนขอแต่งงาน ใครไม่มีแฟนก็คือแบบ ได้เจออะ เจอคนแน่นอน เจอความรักใหม่ๆอะ แกจะรู้สึกตายและเกิดใหม่ เออ แล้วก็เหมือนกับชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่กล้าพูดมากขึ้น เป็นคนที่แบบกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองแบบต้องการมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย อืม แกจะตัดสินใจได้เลยว่าอะไรทำไม่ทำอะไรใช่ไม่ใช่ เพราะแบบแกรู้สึกว่าแบบไม่มันทำไมวะ ทำไมถึงแบบจากที่แกกลัวที่ไม่พูดอะไรเงี้ย แกจะแบบไม่ใจดีกับทุกคนอีกต่อไปแล้วอะ อืม แล้วกูไม่อยากเรียนรู้ใครใหม่แล้วกูเบื่อ บางคนมีการเดินทางท่องเที่ยว บางคนอยากไปหาใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวได้ไปแน่นอนเร็วๆนี้แหละ หรือบางคนอาจจะมีคนมาหาก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้ามีการเดินทางหวังจะเดินทางก็คือไม่เกิน แปด นาที แปด วัน แปด สัปดาห์ ประมาณนี้วีซ่าออกตั๋วออกจองตั๋วได้เลยไพ่ The Sun ขึ้นมาขยายอีก ขยายขยายไปอีกค่ะทุกคนไพ่นี้เป็นไพ่ที่แบบปกติมันจะมีแค่ เจ็ดสิบแปด ใบแต่นี้คือใบที่ เจ็ดสิบเก้า ทุกคนเลข Angel Number คือ สองสามสาม นะคะ เลข สามสาม ยืนยันอีกทีนึงนะ ใครไม่พิมพ์ฉันพิมพ์แล้ว แปลว่าอะไร ใครบอกด้วย โอเคขอไพ่จบหนึ่งใบ โอ้ยเจ็บคอต้องไปแล้วแหละ Temperance มีการเดินทางแน่นอน บางคนมีคนต่างชาติค่ะทุกคน อ่ะ ในเมื่อมาทางเวความรักและขอ oracle ความรักซะหน่อย นะ ขอ oracle ความรักสักสามใบ สำหรับใครนะคะที่ อ่า เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ นี่เป็น random เนาะ มันก็จะบอกไปเรื่อยๆไพ่อะไรประมาณนี้นะคะ อุ้ยแก ไพ่ความรัก การงานการเงินหรือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้แกมาใครไปขอพรอะไรมาปะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ รับหน่อยนะ อืม สิ่งที่ขอมาไม่ได้ง่าย ทุกคนจะมีอุปสรรคเสมอนะ โอ้ย pay attention to the red flag บางอย่างมันมีสัญญาณเตือนออกมาแล้วอะอาจจะเป็นตัวเลขเจ้า number หรืออะไรก็ได้ที่แกเห็นซ้ำๆไปไปมาๆอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ไพ่ขึ้น New Love ได้เจอแน่ความรัก บางคนเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะ energy นะ บางคนเป็น เอ้ยบางคนเป็นคนเก่า ก็ได้เหมือนกัน บางคนเจอแล้วแบบ chemistry โอ้มันอยากอยู่ด้วยกันเกิน มันอยากใช้เวลากันสองคนเวอร์ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวมีเพื่อนช่วย เดี๋ยวมีการจีบ อาจจะเจอกันบนโลกโซเชียลไพ่บอกว่าให้แสดงความสิ่งที่อยากได้ไปเลย หมายความว่า รักก็บอกรักชอบก็บอกชอบ ไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะ ไพ่อะบอกประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอจบ random ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันเสียงหายแล้วเอ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมไปหา Angel Number นะ สามสามสาม สี่สี่สี่ นะคะทุกคน โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย